ค่ะ ผัดหมี่นะคะ ใส่กระเทียมเจียว ก็เจียวกระเทียม แล้วก็ใส่น้ำตาลเนาะ น้ำตาลนี่ผู้ใดมักน้อยมักหลายก็เบิ่งเอาเด้อจ้ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำ อันนี้ก็ชอบน้อยชอบหลายแล้วแต่ แล้วแต่เหมือนกันนะคะ ผงนัว ใส่ผงนัวลงไป โอ้โห ใส่ซอส ใส่เกลือนิดนึงก็ได้เด้อ อันนี้บ่ทันได้ต้องใส่เกลือ ต้องใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือนิดนึง ใส่ซอสอีกนิดนึง ผัดหมี่ ผัดหมี่แบบง่ายๆ นะคะ แล้วเราก็เอาเส้นหมี่ลง เส้นหมี่ เส้นหมี่ที่เราแช่ไว้นะ เส้นหมี่ที่เราแช่ไว้ คุณยายสิเติมน้ำไปพร้อม ผัดหมี่ครึ่งห่อ ผัดครึ่งห่อนะคะนี่นะ มันเป็นน้ำนี่ให้มันนุ่มเนาะ ใส่น้ำนี่ให้มันนุ่ม ผัดจนว่าให้มันแห้งพุ่นละนี่ ผัดเส้นให้มันแห้ง จะใส่ต้นหอม ถ้าผัดเสร็จก็ต้องใส่ต้นหอม ผัดเสร็จใส่ต้นหอม ใส่ต้นหอมแล้วใส่ไข่ทอดซอยๆๆ ก็ได้เนาะ จะไปปรุงเป็นใส่พริกผง พริกผง มะนาว น้ำตาล ก็ได้เด้อ แล้วแต่คนมักเด้อ ผัดหมี่สูตรธรรมดา สูตรบ้านๆ เฮานี่ล่ะ ผัดหมี่สูตรบ้านๆ สูตรบ้านๆ ไม่รู้จะว่าทานข้าวกับอะไรแต่ละวัน ยังย้านอ้วนช่วง ใส่กางเกงก็บ่ได้ ใส่เสื้อก็บ่ได้ เฮ็ดแนวกินแซ่บหลายก็บ่ดี ทำให้เราอ้วน พุ้นน่ะ เส้นสวยสวย เส้นสวย เส้นสวย ถ้าอยากได้เป็นสีชมพูก็ใส่ซอส ใส่ซอสมะเขือเทศเด้อค่ะเด้อ อันนี้ไม่มีซอสมะเขือเทศ ใส่ซีอิ๊วเอาเป็นสีนี้นะ สีสมัยโบราณ กับสีอันออกชมพู สมัยเด็กน้อยกินดีดี อยากทำหมี่กรอบเนาะ หมี่กรอบก็คงน่าอร่อย